สวัสดีค่ะ ราศีเมถุนหรือลัคนาเมถุน คลิปนี้จะมาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ การอ่านไพ่ค่ะจะแบ่งเป็น2ช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังนะคะสำหรับคนโสดค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตาค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหานะคะ มีอารมณ์เหมือนเป็นศิลปะศิลปิน จิตรกร จิตรกรรม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือค่อนข้างที่จะแบบมีเซนส์ด้วยนะคะ หรือไม่ช่วงนี้อาจจะ อารมณ์สวิงเปลี่ยนแปลงง่ายนะคะ กินเก่งใช้เงินเก่งด้วยค่ะ เรื่องเซนส์เนี่ย จริงๆแล้วนะคะ ช่วงนี้คืออารมณ์เหมือนสีดำกับสีขาวมาปนกันนะคะ มันกลายเป็นสีเทานะคะ อาจจะทำให้คุณ กังวลใจในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือว่าคาดเดาสิ่งต่างๆแบบพลังงานลบอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าคิดบวกก็บวกเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระมัดระวังในการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ด้วย จิตใจของคุณต้องเข้มแข็งแน่วแน่ค่ะ แล้วคุณจะได้รับชัยชนะ ในที่สุดนะคะ อย่าพยายามเอาชนะใจใครเลย แต่ว่าเอาชนะใจของตัวเองนี่แหละนะคะ อดีตที่ผ่านมาของความรักค่อนข้างที่จะเป็นรัก ที่ไม่มีเวลาให้กันนะคะ รักทางไกลหรือไม่ก็มีความไม่พร้อมหลายสิ่งหลายอย่าง เป็นรักที่มีความแตกต่างแต่ก็ผูกพันนะคะ เป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะ รู้สึกเป็นทุกข์แล้วก็ เหมือนรอคอยการถูกปลดปล่อย การเป็นอิสระบางสิ่งบางอย่างนะคะ น่าจะเป็นเรื่องราวของการเหมือน อดทนนะคะ ช่วงนี้น่าจะเหมือน มองดูผู้คน ที่เขามีคู่ที่เขามีความสุขสมหวัง แต่ตัวของคุณก็ต้องอดทนและรอคอยนะคะ คุณต้องการความชัดเจนความยุติธรรมในความสัมพันธ์ ช่วงนี้ค่ะเจ้าชะตามีเสน่ห์ด้วยนะคะ มีคนเข้ามาหานะ ถ้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่เจ้าชะตามีสิทธิ์เลือกอะค่ะ แต่ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ที่ เป็นคู่รักคู่ชีวิตเนี่ยก็คือ อาจจะค่อนข้างแย่หน่อยนะ เพราะว่า คู่อาจจะไม่มีเวลาให้อะค่ะ ทำให้เกิดช่องว่างให้คนอื่นๆเข้ามานะคะ แต่ว่า ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับใจของคุณสักเท่าไหร่อะนะคะ เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะรู้สึกหนักอะค่ะ หนักในด้านของการ รักมากจนเกินไป การคิดถึงมากจนเกินไป การใส่ใจมากจนเกินไป หรือแบกรับมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกอย่างมันรู้สึกว่ามันเยอะไปหมดเลย เต็มบ่าเต็มไหล่ของคุณเลยอย่างเงี้ยค่ะ กังวลใจแล้วก็ขี้ระแวงด้วยนะคะช่วงนี้เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคนรักของคุณเขารู้สึกอย่างไรต่อคุณบ้างนะคะ สี่คทา หมายถึงเนื้อคู่การแต่งงาน ชีวิตที่มั่นคงอะค่ะในด้านของหน้าที่การงาน ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นอะไรที่ไวนะคะ ตกหลุมรักไวหรือว่ามาไวไปไวอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ด้วยอารมณ์ของความใจร้อน การไม่มีเหตุผลหรือว่าอีกคนนึงยังรู้สึกเหมือน ยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจไม่พร้อมที่จะมั่นคงอะค่ะ ความสัมพันธ์อัพดาวนะคะ ไม่แน่ไม่นอนไม่รู้ใจของตัวเอง บางท่านอาจจะบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกับคนรักได้ด้วยค่ะ ด้วยความไม่พร้อมนะคะ แต่เขาก็รักคุณนะคะ เขาน่าจะรู้ใจของตัวเองแล้วนะคะ การที่เขาไม่มีคุณเนี่ยค่ะ หรือการที่ช่วงเวลาที่เขามีคุณเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจสักเท่าไหร่ ไม่ได้ผูกมัดและยึดติด แต่สุดท้ายการเป็นอิสระมันไม่ได้เป็นความสุขแบบที่เขาต้องการเลยค่ะ ตอนนี้เขาต้องการ passion ต้องการใครสักคนหนึ่งที่มาอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่ มาเป็นสติของเขา มาเป็น คือเหมือน มีเหตุผลให้กับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ชีวิตของเขารู้สึกมีความหมายและมั่นคงกว่านี้นั่นแสดงว่าคุณคือแสงสว่างจริงๆในชีวิตของเขาอะนะคะ เป็นที่พึ่งพา ทำให้เขามีสติอะค่ะแล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกันบ้างนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไงบ้างคะ10ถ้วยนะคะความรักความอบอุ่น ความคิดถึงและการรอคอย การต้องการโอกาส จากสิ่งที่จบไปแล้วเนี่ยค่ะ ความสัมพันธ์ที่ยังรักยังผูกพัน คุณอาจจะเลือกที่จะพอแล้วไม่ไปต่อนะคะ ทั้งๆที่ยังรักยังคิดถึงอยู่อะค่ะ แต่ตัวเขาอะค่ะต้องการโอกาสให้คุณเปลี่ยนใจแล้วก็ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อะนะคะ เขาอยากกลับมาค่ะ เขาอยากพูดคุยกับคุณ เขาอยากเคลียร์ความสัมพันธ์นี้ค่ะ ถ้าใครที่บล็อกกันอยู่เขาอยากให้คุณปลดบล็อกกันนะคะ ขอข้อความจากคนรักของราศีเมถุนด้วยค่ะ เขาอยากคืนดีค่ะ คุณคือพลังใจของเขาอะ เขาคิดถึงคุณนะคะ คุณคือคนที่ใช่นะคะ ไม่มีคุณแล้วเขาเหงามากเลย เหมือนชีวิตมันไร้จุดหมายปลายทางอะค่ะ เหมือนทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็ทำใจไปแค่นั้นน่ะนะคะ ดูเหมือนคุณจะไม่ให้โอกาสเขาอะค่ะ รักผูกพันนะคะ แล้วก็อยากจะออกไปจากความรู้สึกที่แย่ๆเหล่านี้สักทีอะค่ะอยากได้รับชัยชนะ อยากเป็นที่หนึ่งในใจของคุณนะคะเขาต้องการโอกาสนั่นเองนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีเมถุนด้วยค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เราแค่ไม่มั่นใจในตัวเองกันหรือเปล่านะคะ เพราะไพ่บอกว่าคู่รักที่เชื่อใจได้ คำปรึกษาที่ยอดเยี่ยมจากใจ พัวพันกับความบากบั่นที่สร้างสรรค์ ก็คือเหมือนว่าคนคนนี้เป็นผู้ใหญ่ อบอุ่นใจดีและไว้ใจได้อะค่ะ เขากลับมาด้วยการมีเหตุผลและเป็นผู้ใหญ่อะนะคะ ที่สำคัญเราก็ต้องมีเหตุผลและเป็นผู้ใหญ่ด้วย ระมัดระวังในการตัดสินใจนะคะ ไพ่บอกว่ากล้าที่จะแสดงออกอะค่ะ อย่าละทิ้งในสิ่งที่เชื่อ ลุกขึ้นยืนเพื่อตัวเองนะคะ ออกมาจากพลังงานลบๆอะค่ะ จุดสิ้นสุดของความยากลำบาก ยกภาระออกจากบ่า จุดจบของการยึดติดและการพึ่งพา ต้องบอกเลยว่าเป็น2กรณีนะ บางท่านอาจจะแบบมาไกลแล้วค่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้อง move on ไปข้างหน้า แต่บางท่านอาจจะเลือกที่จะ ยังเสียดายอดีตอยู่อะค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลืม เรื่องราวแย่ๆ เพื่อการเริ่มต้นใหม่และเชื่อใจกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ สุดท้ายแล้วสตินะคะ ทำสิ่งที่ถูกต้องด้วยเหตุผลที่ถูกต้องอะค่ะ ทำสิ่งที่ใช่ด้วยเหตุผลนะคะ เหตุผลที่ถูกเปรียบเทียบ สิ่งดั้งเดิมกับสิ่งใหม่ว่าอะไรเหมาะกับคุณนะคะ สังคมที่มีจิตวิญญาณ ถ้าเรารักใครสักคนเราก็ต้องรักตัวเองด้วย แล้วก็ตัวเขาจะต้องรักที่ตัวเราเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ เช่นเดียวกันกับการที่เรารักเขาในแบบที่เขาเป็นนะคะ และไพ่ยังบอกอีกว่าช่วงนี้คุณน่าจะเครียดอะค่ะ ลองหาเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ แล้วก็หรือว่าการแบบ มีแรงพลังงานพลังใจให้กับตัวเองอะค่ะ ลอง ออกไปผจญภัยบ้างก็ได้นะคะ การท่องเที่ยวผจญภัยการพักผ่อนนะคะ เรียนรู้ที่จะปล่อยมันนะคะ เชื่อในความฝันของตัวเองด้วยนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เหมือนได้รับบทเรียนมากมายไปหมดเลย เพราะฉะนั้นนะคะ การรู้ใจของตัวเองหรือว่าการไล่ล่าตามความฝันของจิตวิญญาณที่มันเติบโต น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณพบกับคำตอบในหัวใจหรือว่าทางออกของความสัมพันธ์ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโสดราศีเมถุน มาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยนะคะ คนโสดค่ะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งเก่งค่ะ แกร่งนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองด้วย ไพ่ใบนี้ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงแกร่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามค่ะ คุณมักจะต้องเผชิญความเหนื่อยยากและก็อุปสรรคเพียงลำพังตัวเองนะคะ ที่สำคัญค่ะ สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ ส่วนมากจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงค่ะ สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครนั่นเองค่ะ ข้อเสียอาจจะเป็นคนที่ดื้อดึง ทำอะไรต้องให้ได้ดั่งใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆนะคะ ในด้านของความรักเนี่ยค่ะ ต้องเจอกับเนื้อคู่จริงๆถึงจะอยู่ด้วยกันได้ค่ะ เพราะว่าดวงค่อนข้างที่จะเหมือนมีอำนาจของความควบคุมอะค่ะ อ่อนโยนก็จริงแต่ว่ามีความควบคุม เพราะฉะนั้นถ้าเจอกับความรักที่ตรงกันข้ามเนี่ยค่ะ จะรู้สึกอึดอัด เรารู้สึกว่าจะต้องอดทนและประคับประคอง แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เราเป็นเนื้อคู่กันจริงๆเนี่ย เราจะเกื้อกูลแล้วก็ยอมซึ่งกันและกันค่ะเป็นผู้ที่รักตัวเองนะคะ โลกส่วนตัวสูงด้วย ถึงเวลาที่คุณจะต้องขอบคุณตัวเองแล้วค่ะ ที่คุณเข้มแข็งแล้วก็ผ่านเรื่องราวอุปสรรคต่างๆได้ด้วยตัวเองเนี่ยค่ะ ถึงเวลาที่คุณต้องขอบคุณตัวเองแล้วก็จะได้รู้ว่าคุณนะคะ สง่างามเพียงใดนั่นเองนะคะ The Empress ขึ้นมาด้วย ช่วงอดีตที่ผ่านมานี่ค่ะน่าจะทำแต่งงานนะคะ เจอคนที่ใช่ก็จริงอะค่ะ แต่รู้สึกว่าปากท้องสำคัญนะคะ เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ค่ะ หยิบจับทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จพลิกความคาดหมายเลยนะคะ มีเสน่ห์ค่ะ เฟรนลี่ เข้าคนง่ายแต่ลึกลับซับซ้อนเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ง่ายกับใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ผ่านมาน่าจะไม่ค่อยมีเวลานะ เจอคนที่ดีแต่ว่าไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่อะค่ะ เจอคนที่ใช่แต่ก็ยังรู้สึกเหงาอยู่นะคะ บางท่านอาจจะเหงาเพราะว่ามีภาระที่ต้องแบกรับและรับผิดชอบ หรือไม่บางท่านอาจจะรู้สึกเข็ดกับอดีตอะนะคะ ที่เหมือนตกหลุมรักแล้วก็ไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังรู้สึกเหงาอยู่ แต่ว่าเรื่องของความรักเนี่ย คือเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำ หรือว่าเจอแต่คนแบบเดิมๆไปๆกลับๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แบบเดิมๆอยู่ในนั้นแหละ มีเสน่ห์ แต่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะรอคนที่ใช่คนเดียวเท่านั้นนะคะ นานแค่ไหนก็จะรอนะคะ ไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะว่าในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะแนวโน้มของคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ คนโสดค่ะ มีโอกาสที่คนเก่าจะหวนกลับมาได้ด้วยนะคะ มีตัวเลือกอะค่ะ ถ้าใครมีอดีตคนรักเก่า คนเก่าจะกลับเข้ามา หรือไม่คุณอาจจะเจอกับคนที่เขาเคยมีอดีตค่ะ แต่เขาเข้ามาครั้งนี้เหมือนกับว่าเข้ามาแล้วก็อยากจะศึกษาเรียนรู้คุณแบบช้าๆค่ะ อาจจะเป็นนักกฎหมายนะคะ หรือไม่ก็ธาตุลมอะค่ะ กุมตุลเมถุน เมษสิงห์ธนูหรือรักทางไกลนะคะ แม่หมอรู้สึกว่า คุณยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงหรือเปิดใจอะค่ะ มีเสน่ห์นะ แต่ว่าคุณยังเข็ดกับอดีตหรือว่ายึดติดอยู่กับอดีตมากจนเกินไปอะนะคะ ก็เลยไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาแบบง่ายๆอะค่ะ แต่คุณกำลังจะเจอคนที่ใช่นะ คนที่เข้ามาเป็นเหมือนความรู้เป็นบทเรียนอย่างเงี้ยค่ะ คนคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เขามีฐานะที่ดีด้วยนะคะ หรือไม่ช่วงนี้ค่ะ เจ้าชะตาอาจจะโฟกัสแต่เรื่องของหน้าที่การงานการเงินอย่างเดียวเลยก็ได้ด้วยค่ะ เรื่องของความรักนะคะ มีเข้ามาให้แบบ คือเข้ามาแบบชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ย ดีต่อใจนะ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดอะค่ะ ยังไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงของคุณนะคะ เพราะไพ่6ดาบเนี่ยไม่ได้แย่นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเราผ่านมรสุมมาได้แล้ว ปัญหาทุกอย่างมันคลี่คลายค่ะ แต่ว่าคุณยังไม่เปิดใจเลยเห็นไหมคะ เห็นกุญแจตรงนี้ไหม เรายังกลัวที่จะเปลี่ยนแปลง กลัวที่จะก้าวไปข้างหน้าอยู่อะค่ะ แต่ที่แน่ๆมีอะไรที่ฟุกๆเข้ามา คนคนนี้ไม่ได้มีเสน่ห์อย่างเดียว แต่เขามีเงินด้วยนะคะ เขามีทรัพย์สมบัติด้วย เขามี เรื่องเซอร์ไพรส์ด้วยอะค่ะ อาจจะคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ แต่ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบนะคะ ถ้าหัวใจของคุณรู้สึกว่ามันใช่ แล้วก็ไม่มีข้อแม้ใดๆ หรือคำถามใดๆอะค่ะ ก็ลองเปิดใจเรียนรู้แบบช้าๆ แต่ที่แน่ๆแม่หมอรู้สึกว่ายังจะมีสถานีน่ารอคุณอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คนที่เป็นรักทางไกลและมั่นคงอะจะเข้ามา2คนก็ได้นะคะ อาจจะเป็น ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรือว่าคนที่เขามีเสน่ห์ค่ะ มาพร้อมกับ เหมือนสายเปย์อย่างเงี้ยนะคะ แต่คนหนึ่งอะมั่นคงเป็นต่างชาติได้ด้วยค่ะ มีโอกาสเป็นมังกรพฤษภกันนะคะ มาดูไพ่แนะนำกันค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนะคะ ไพ่บอกว่า คนที่เข้ามาค่ะ เป็นผู้ใหญ่ อบอุ่นใจดีมีเหตุผล เป็นที่ปรึกษาได้ค่ะ จะมีคนดีๆเข้ามานะคะ ไพ่บอกว่าให้เตรียมพร้อมรับความท้าทายที่รออยู่อะค่ะ เหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คุณกำลังจะ เจอกับเพื่อนใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆอะค่ะ หรือว่าประสบการณ์ด้านของอารมณ์ครั้งใหม่นะคะ การได้รับเชิญสู่เหตุการณ์ในสังคม เพื่อนที่สามารถแบ่งปันความกังวลได้ด้วยอะค่ะ ก็น่าจะเหมือนคุณน่าจะมีเพื่อนใหม่หรือคนดีๆเข้ามานะคะ ความรักค่อยๆเติบโตค่ะ ค่อยๆก่อตัวนะ ระมัดระวังเรื่องของการตกหลุมรักในทันทีด้วยอะค่ะ ต้องระมัดระวังในด้านไพ่บอกว่า คุณจำเป็นต้องกักบริเวณระหว่างที่มีความรู้สึกด้านอารมณ์ ก็คือการตกหลุมรักในทันทีทันใดมากจนเกินไปนะคะ มีสติอะค่ะ ไปแบบช้าๆนะ ทำสิ่งที่ใช่ด้วยเหตุผลที่ถูกต้องจริงๆอะค่ะ และไพ่ยังบอกอีกว่า ก้าวกระโดดแห่งศรัทธานะคะ การเปลี่ยนแปลง ตัวเลือกที่ดีที่สุด นั้นแสดงว่าคุณนะคะกำลังจะมีตัวเลือกเข้ามาแล้วนะคะ รักษาความทรงจำกับคนที่คุณรัก แม่หมอรู้สึกว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องแสดงความรู้สึกหรือว่าตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างแล้วนะ ด้วยการเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ การถูกปลดปล่อยหรือว่าการเป็นอิสระ ที่จะรักที่จะเรียนรู้นะคะ หรือว่าการปลดปล่อยจากอดีตนะคะ หรือความกลัวที่อยู่ในใจของตัวเอง ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีเมถุน ขอให้คุณโชคดีในความรักนะคะ